สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะไปดูอยู่ 2 เรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องที่ 1 ก็คือโยชิแห่งวง Treasure ปลื้มลิซ่าขนาดไหน เรื่องที่ 2 ก็คือลิซ่ากับชุดพื้นเมืองที่จังหวัดน่านนะคะ ไม่รอช้าเราไปเริ่มต้นกันเรื่องที่ 1 เลยนะคะ เรื่องที่ 1 ก็คือโยชิหนึ่งในสมาชิกของวง Treasure ลงคลิปเต้นเพลงลลิสาของลิซ่าลงในบล็อกส่วนตัวนะคะ โดยในคลิปเนี่ยโยชิกับฮยอนซอกเต้นเพลงลลิสาก็ต้องบอกว่าสเต็ปการเต้นก็ไม่แพ้รุ่นพี่ลิซ่าเช่นกันนะคะ และก็มากับการโพสต์ของโยชิแปลได้ประมาณว่า ฉันพยายามสักการะอาจารย์ลิซ่าเพื่อแสดงให้แฟนๆ YG สนุกกับการแรปประเภทนี้ ซึ่งโยชิก็ยังบอกอีกว่าที่ใช้ท่อนแรปของรุ่นพี่ลิซ่าเพราะอยากโชว์ความเป็น YG นะคะ ซึ่ง Blink Inter นะคะก็บอกประมาณว่าโยชิเคารพลิซ่า Blink ก็เคารพโยชิด้วย หลายคนก็บอกว่าจะรอฟังเพลงคัมแบ็กนี้ของวง Treasure จากช่วยสตรีมแถมขอให้การคัมแบ็กในครั้งนี้ประสบความสำเร็จอีกด้วย พูดง่ายๆก็คือ Blink พร้อมสนับสนุนโยชิมากๆด้วยเช่นกันนะคะ และก็มากับเรื่องที่ 2 ก็คือลิซ่ากับชุดพื้นเมืองที่จังหวัดน่าน และก็มากับภาพนี้ของลิซ่านะคะ กับป้ายโฆษณายาสีฟันเดนทิสเต้ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะเห็นภาพนี้แล้วนะคะ เจ้าของโพสต์บอกว่าเป็นภาพที่จังหวัดน่านนะคะ แต่ที่พิเศษก็คือในรูปของลิซ่าภาพนี้นะคะ เจ้าของร้านเอาชุดพื้นเมืองของภาคเหนือมาใส่ให้กับหุ่นของลิซ่า โดยใส่ผ้าพันคอกับกระโปรงและก็กระเป๋าสวยๆอีกหนึ่งใบ แถมด้วยหมวกเก๋ๆใบใหญ่อีกหนึ่งใบด้วยนะคะ ต้องบอกว่าชุดนี้เข้ากับลิซ่ามากๆด้วย เพราะลิซ่าคนสวย คนน่ารักใส่อะไรก็เอาอยู่ ใส่อะไรก็รอด ใส่อะไรก็สวยจริงๆนะคะ โอเคกันนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็มาอัปเดตข่าวของลิซ่าแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ